People thinking อ่ะ you อ่ะ
Yes. I
จริง
No, me no.
อืม
Me today only home.
เออ because today you only stay home Charlie.
Yes.
Yeah,
But
people think ว่า you อ่ะ go with Charlie.
I know, I'm screenshot. I'm now screenshot.
อืม
I'm จริงๆตกใจ You don't know. I'm จริงๆ me and กามินจริงๆกามิน 뭐라 지?
ชิ้นที่ 30ชิ้นที่30นะครับ
Same.
แล้วข้าวมันไก่อีก17ห่อนะครับ เดี๋ยวผมจะกินทั้งหมดนะ
She เข้าใจไอ้ซาร่าจุ
You again ลูกมัน hard นะ
You he she. I'm จริงๆตกใจ No, กามิน no. จริงๆ same. I'm จริงๆตกใจ
ไม่แล้วผมมาทำหน้าตกใจ FC
FC ตกใจ
ไม่ชาลีอ่ะ make my face ตกใจ
FC FC FC
FC ที่น่ารักอ่ะที่เขาคอยทำคลิปเราอ่ะ ชาลีทำหน้ากวนใส่เขาเงี้ย
FC thinking.
คนเลยนึกว่าชาลีเห็นกามินไม่ใช่
FC thinking กามิน no จริงๆกามิน today only home, don't go, don't outside.
ชิ้นที่30นะครับ วันนี้นะครับ